มาแล้วครับยืนคู่กันเป็นไงมวยคู่นี้ผมบอก สูสี นะครับ ไม่รู้จะเล่นใครดีครับฝากติดตามด้วยครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยครับ ก็ฝากติดตามครับ
สวัสดีครับผมการสดจากการเป็นครับ
วันนี้ก็จะเจอกับคมเพชรภาคที่สอง
ครับผม
น้องชายเป็นไงบ้างครับ ล่าสุดเราพลาดท่าแพ้ให้กับเสา
เสาเอกครับ
เอก
ครับ
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ หยุดไปนานนะมันอืดๆครับ
มันอืดมันพลิกได้แต่ว่ามันทำไม่ได้
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วไฟต์ที่สองไฟต์ที่เป็นไฟต์ที่สองในการกลับมาเรารู้สึกว่าคล่องขึ้นไหมในการซ้อมเนี่ย
ครับ ก็คล่องขึ้นได้ก็เร่งขึ้นได้
มีอะไรเพิ่มเติมในการออกอาวุธไหมหรือว่า
ก็มีทุกลูกครับวันนี้
ครับ
ครับสู้ทุกลูกครับ
ได้แสงมณีมาช่วยซ้อมด้วย
ใช่ใช่ ครับ
มั่นใจมากขึ้น
มั่นใจครับ
น้ำหนักตัววันนี้น้องชายลดเท่าไหร่
ลดปอนด์เดียวครับ
ปอนด์เดียว
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
ปล่อยๆตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ก็60ครับ
58 60
ครับ ไปปล่อย
โอ้ก็ใหญ่ขึ้นต่ำสุดเราทำได้เท่าไหร่
ก็121 22ประมาณนี้ครับ
21 วันนี้ต่อ122นะ แล้วมีอะไรที่จะไปสู้กับเขาวันนี้อยากให้แฟนมวยดูอาวุธอะไร
ก็วันนี้มีทุกลูกครับวันนี้สู้ทุกลูกครับผม
ครับ
ไม่หนีเยอะครับ
ผลก่อนชนะยังไงอ่ะ
ก็
เฉือนเหรอ
ครับเฉือนก็สู้ทุกลูกครับแข้งซ้ายได้
อยากจะฝากอะไรถึงคมเพชรอยู่ใกล้ๆกัน
ก็วันนี้ก็เต็มที่ครับผมวันนี้ ครับ
สัมภาษณ์ก็หน่อยยื่นไมค์ไปนิดนึงคมเพชรมีอะไรอยากจะบอกเพชรสมาน
ก็เต็มที่ครับเอาให้วันนี้เปิดตัวโปรโมเตอร์ก็เอาให้สนุกครับ
ครับ เราไว้หนวดนี่มาขู่เขาเลยใช่ไหม กลับมาขู่เขาเลยใช่ไหมล่ะน้ำหนักไปปล่อยน้องชายเท่าไหร่
แต่ผม น้ำหนัก ซ้อมเสร็จ58
58ก็เท่าๆกันเอ้ยเรา60เรา60 60แต่ถ้าซ้อมเสร็จเท่าไหร่
ก็59ครับวัน
ใกล้ๆกันซ้อมเสร็จโอเคคู่เอกวันนี้มันแน่นอน
พอๆกัน
ครับ เปิดตัวโปรโมเตอร์ก็เอามันแน่นอน
เปิดตัวกดดันนะกดดัน
ไม่
ไม่กดดันอะไร
กดดัน
ก็
ทรงผมเราไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็แสดงว่าคมเพชรตัวปลอม
ของปลอม
เอ้ย
อาจจะเป็นคมเพชรจิต
<laughs> ว่าไปนะครับ
คมเพชรเดี๋ยวเสือต้องตรงนี้โอเคขอบคุณครับ
อะไรครับก็ฝากติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับ
พักผ่อนน้องชายพักผ่อน